เอ่อ วันนี้ก็ มาตาม ดูงานอีกทีนะครับหลังจากที่ถ่ายคลิปลงไปหลายวันก่อน งานเชื่อม งานเชื่อมตรงนี้ก็ องค์พระใหญ่ข้างล่างก็ก็เสร็จแล้ว เหลือแต่ ยกขึ้นข้างบน นะวันนี้ช่างก็พักทานข้าว นะกำลังเริ่มงาน นายช่างนายช่างใหญ่ ทำกลางคืนนะตอนกลางคืนตอนช่วงหัวค่ำ เริ่มงานก็ประมาณ สี่โมงเย็น ก็ เลิกก็ประมาณตีสองถึงตีสาม ก็ นายช่างเขาก็พัก เช่าบ้านอยู่แถวๆข้างวัดนะ ข้างบนก็จะมีช่างลูก ลูกมือช่างสองคนนะ ที่ช่วยกันทำงานทำ โครงสร้างข้างบน เป็น น่าจะเป็นคานคานบน นะอันนี้คือมาถ่ายทำให้เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกก็เลยไม่ค่อยได้มาถ่าย เผื่อว่าญาติธรรมทั้งหลายจะอยากทราบรายละเอียด นะฮะ อันนี้คือพอคร่าวๆพอประมาณ อันนี้ข้างตอนที่ทำเนี่ยอันนี้อันนี้คือฐาน อ่าช่วงอ่า อ่า องค์พระอ่า ฐานข้างล่างตรงอ่าหัวเข่า นะ ตรงนี้แต่ตรงนี้ก็ประมาณช่วง อันนี้ช่วงตรง น่าจะเป็น หน้าท้องขึ้นไปบนจนถึงเศียรถึงเกศ ก็รอน่าจะประมาณวันที่วันที่เก้าวันที่เก้าพฤศจิกา ก็จะยกขึ้นไว้ข้างบน อันนี้ก็ แฟนช่างก็ช่วยกันนะ เอามาช่วยกัน ก็ประมาณประมาณนี้นะครับ เผื่อว่า จะได้ อ่าญาติธรรมบางทีถามมาว่าเอ๊ะ ทำไปถึงไหนแล้วช่วงนี้ฝนมันตก ฝนตกก็เลยไม่ค่อยได้มาถ่ายให้ดู แล้วต้องแล้วต้องถ่ายช่วงประมาณช่วงกลางวันนะ อันนี้กลางคืนคือช่างเขาจะทำงานช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะสี่โมงเย็นก็เลิกก็ประมาณตีตีสองถึงตีสาม นี่ถ่ายช่วงหัวค่ำน่าประมาณสักหกโมงทุ่มหนึ่ง นะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับ ญาติธรรมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็มาดู งาน ก็ขอความสวัสดีจงมีแก่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เห็นองค์พระใหญ่แล้วขอให้องค์พ่อนะ สัพพัญญูปางเสวยวินิสุข จงคุ้มครองรักษาท่านและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนเทอญ